สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ และจะพาทุกคนไปไหว้พระค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โอ้ รถเยอะจังเลยอ่ะ เราจะมีที่จอดไหมเนี่ย นี่เข้าบริเวณวัดแล้วนะคะ จอดเฉพาะรถแก้บน โอ้ ทางนี้ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ ถ้าบริเวณจอดรถ กว้างอยู่แต่ว่ารถเยอะ แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นขายลอตเตอรี่ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยแล้วมาถึงตอนนี้ประมาณ บ่าย 4 โมงเย็น ดูเงินเต็มเหรียญเต็มขัน วันนี้เราไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทางด้านข้างค่ะ ต่อจากตรงบริเวณจอดรถนะคะ ก็จะมีร้านขายของฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของฝากกัน ของฝากที่นี่ของที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นกล้วยตากนะคะ ถ้าจังหวัดพิษณุโลกเขาก็จะมีกล้วยตากที่อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรขายบ้างนอกจากกล้วยตาก ก็จะมีหลายอย่างเนาะ นี่นะคะบรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยตากนะ
ก่อนได้นะจ๊ะ
ขอดูก่อนนะคะ
อ๋อแบงค์พัน ค้าหาอะไรจ๊ะถามได้จ้ะ
ค่ะค่ะขอดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นกล้วยอบธรรมชาติเนาะ
ชิมก่อนได้นะคะลูกค้ามาชิมก่อน
ได้จ้ะ
ไม่ซื้อก็ชิมได้นะคะชิมก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
ทุกอย่างชิมได้ค่ะธรรมชาติ
เดี๋ยวถอดแมสก่อน ค่ะ อันนี้กิโลละ120
ใช่ค่ะโล120 โล60 บาทชิมก่อนได้นะจ๊ะหาอะไรคะถามได้ค่ะ
ครึ่งกิโลแค่ไหนคะถุงไหนคะ
ครึ่งกิโลจะเป็นตัวนี้จ้ะลูกค้าอันนี้ถุงเล็ก35 3ถุง100
อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนาง
เล็กมันนางจะหวานหอมค่ะชิมก่อนได้จ้ะทุกอย่างชิมได้เลย
แต่ราคาจะสูงกว่าเนาะ
ใช่จ้ะเป็นกล้วยชุมพร
อ๋อ
เป็นกล้วยใต้ ถ้าพี่โรจจะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ
โมจิก็มีไดฟุกุนะ
ไดฟุ50โมจิ3กล่อง 100
แล้วก็มีของกรอบอย่างนี้ ก็เป็นถุงแบบนี้เนี่ยของฝากก็จะมีแบบนี้แหละ เคลือบอย่างนี้ขายยังไงจ๊ะ
อย่างนี้เซ็ตละ100จ้ะถ้าเป็นกล่องเดี่ยว
มีสอง
ดูก่อนได้จ้า
35บาท
อ๋อ กล่องเดียว35
มีอัลมอนด์ชาเขียวช็อกโกแลต
ถ้า3กล่อง100
จ้ะ หาเลยได้ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีแหนมหมู ตอนนี้แล้วก็ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ของฝากก็ซื้อแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้รักไปก่อน สวัสดีค่ะ กดติดตามรักหน่อยนะ ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ